สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสนุกในการปลูกแคคตัสนะคะ ในแบบของเรานะคะ ในการปลูกแคคตัส ตามสไตล์ของเรา มันทำให้เกิดความสุขนะคะ อย่างเช่น วันนี้เราพร้อมที่จะปลูกกระถางพร้อมดินพร้อม ต้นไม้พร้อมนะคะ หรือว่าเวลาพร้อม หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะทำเนี่ยมันพร้อมนะคะ เมื่อเราพร้อมเราก็จะเกิดความสุขในการทำนะคะ มีหลายๆช่องนะคะ ก็แนะนำวิธีตามสไตล์ของตัวเองและตามที่ตัวเองได้มีประสบการณ์มานะคะ ถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่เขาบอกมามันดี เราก็ทำตาม อันไหนไม่ดีไม่เหมาะกับสไตล์ของเราแบบของเราหรือพื้นที่ของเราหรือต้นของเรา เราก็ไม่ต้องทำตามนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความรู้อะไรประสบการณ์ เราก็เชื่อเขาก่อน แล้วก็ค่อยๆสังเกตนะคะ นะเราสะดวกไหมกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่จะมารังสรรค์ให้ แคคตัสของเราสวยงาม เราสะดวกไหมที่จะแก้ปัญหาแคคตัสของเราแบบนี้ ถ้าแคคตัสของเรามีปัญหาเป็นโรคเป็นอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ทำอะไรก็ดีกว่าไม่ทำนะคะ หรือเรา ได้รับทฤษฎีต่างๆมาจากช่อง YouTube ต่างๆที่มีคนบอก เราคิดว่ามันน่าจะทำนะ เอ๊ะ ทำแล้วจะดีไหมนะ จะทำดีไหม หรือจะกล้าทำไหมนะคะ หรือว่าทำไปแล้วมันจะดีสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ก็ไม่มีอะไรบอกได้ว่าอะไรดีที่สุดนะคะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ ลองค่อยๆทำไปแล้วก็จะเกิดประสบการณ์เกิดความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ย อย่างที่เคยบอกในบาง EP หรือบางตอน ที่ได้ทำแคคตัส ไปนะคะ ก็ อยู่ที่กับตัวเราเองนะคะ ว่าอะไรจะเหมาะสม แล้วก็บางทีต้นแคคตัสที่เราเลี้ยงดูเขาเนี่ย เขาก็จะบอกเราเองว่าเราต้องทำอะไรที่จะช่วยเขา ถ้าเกิดว่าทำแล้วดี ต้นเขาก็จะดีฟื้นกลับมา แต่ถ้าเกิดทำแล้วไม่ดี นะคะ เราก็จะรู้เองว่าครั้งหลังต้องไม่ทำแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่จะ ดูแลเลี้ยงดูรักษาเขา เพราะแคคตัสเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็ตายยากจริงๆ ยกเว้นอย่างที่เคยบอกนะคะว่า ถ้าไม่เป็นโรคจริงๆ หรือไม่มีโรคระบาดอะไร เพลี้ยแป้งหรือว่าโรคเชื้อรานะคะ มันก็ตายยากอยู่นะคะ อย่างของผู้จัดเองเนี่ย ตกมาแล้วหลายรอบนะคะ แคคตัสเนี่ยตกคว่ำมานะ กระถาง ตอนนั้นเป็นกระถางแบบ อิฐเนาะ แบบดินแบบนี้นะคะ อิฐแบบนี้แตกมาไม่รู้กี่กระถางแล้วนะคะ ตกแตกนะคะ ก็เรียนรู้ว่าที่ตั้งเราต้องมั่นคงนะคะ ถ้าตั้งไม่มั่นคง ลมมาฝนมาตกนะคะ ก็ต้องหาที่ตั้งมั่นคงมานะคะ ก็ เรียนรู้กันไปในแต่ละวันนะคะ แก้ปัญหากันไปในแต่ละวันนะคะ ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ปลูกนะคะ แคคตัสนะคะให้พยายามต่อไปที่จะทำต่อไปนะคะอย่ายอมแพ้อย่าเลิกลานะคะ สวัสดีค่ะ